เป็นชวนชมดอกซ้อนนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ แล้วก็ดอกดกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังออกทุกช่อดอกเลย ว้าว ชวนชมแม่จิ๋มนะคะ สีสดมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ดอกดกมากๆเลย แทบที่จะไม่ค่อยมีใบเลยค่ะ มีแต่ดอกนะคะ ต้นนี้เขามีอายุเยอะแล้วนะคะ เนี่ยหลายปีละ แต่ก็ยังให้ดอกแม่จิ๋มอยู่นะ สวยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพามาชมชวนชมที่ปลูกไว้ค่ะนานหลายปีแล้วแต่ยังดอกดกอยู่เลยค่ะ ชวนชมแม่จิ๋มนะคะ จะออกดอกตลอดเลยค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็สีจะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนาะมาบำรุง แล้วก็ดูแลต้นชวนชมยังไงนะคะ ให้เขาออกดอกสีสวยแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักก่อนว่าการใช้ดินปลูกชวนชมเนี่ยใช้ดินอะไรนะคะ เขาเป็นพืชเป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศแล้งได้ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเขาก็จะชอบดินนะคะที่ร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ ก็จะเป็นดินทรายนะคะ ใช้ดินทราย ดินปลูกเขาจะมีอะไรบ้างนะคะ ช่วงแรกคุณผู้ชมควรที่จะใช้ดินทรายนะคะ ขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ ผสมกันค่ะ แล้วก็ใช้ต้นชวนชมนะคะปลูกลงไปเลยนะคะ ส่วนโขดนี่นะคะ ถ้ามีแบบว่าอันนี้คือเขามีอายุหลายปีแล้วแหละ เขาก็จะมีรากเล็กๆนะคะนี่ขึ้นมาเต็มแบบนี้ แล้วก็มาแต่งนะคะ โดยตัดออกค่ะคุณผู้ชมถ้ามีรากฝอยๆแบบนี้นะคะ โขดเขาก็จะไม่สวยอะค่ะ แล้วก็มาแต่งนะคะ ตัดออกได้นะคะเนี่ยเราก็จะได้นะคะ โขดสวยๆแบบนี้นะคะ หัวเนี่ยค่ะ หลังจากแผลนะคะ แผลเขาเนี่ยเราก็ใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายทาสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะเวลาเรารดน้ำกลัวแบบว่าเขาจะเป็นเชื้อราหรือไม่ก็แผลเน่าเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับ เราปลูกใหม่ๆนะคะ เราควรที่จะให้ปุ๋ยนะคะ เดือนละ2ครั้งนะคะ ไม่ต้องให้เยอะนะคะ เพราะว่าชวนชมเขาไม่ต้องการปุ๋ยบ่อยแล้วก็ปุ๋ยเยอะนะคะ การให้น้ำนะคะ ถ้าดินแฉะมากเกินไปหรือว่าน้ำขังนะคะ จะทำให้โขดหรือไม่หัวเขาเนี่ยค่ะเน่าได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนิดนึง แล้วจะทำยังไงนะคะ ให้เขาออกดอกได้ตลอดเลย ใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเร่งดอกนะคะบำรุงให้เขาออกดอกเยอะๆ สีสวยๆด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ คุณผู้ชมประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ นี่แม่จิ๋ม 5 ลิตรนะคะ ก็กะๆเอาก็ได้ค่ะ ประมาณสัก2 หรือ 3 ฝา หรือไม่ก็1ช้อนโต๊ะนะคะ ฮอร์โมนไข่นี่ดีมากๆเลยนะคะ นี่แม่จิ๋มก็จะมีสูตรไข่2ฟองเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าเราปลูกพืชผักนะคะ ดอกมงดอกไม้นะคะทำติดบ้านไว้ดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราผสมเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ลดเลยเนี่ยลดเลยนะคะใน1แก้วค่ะ เท่านี้เขาก็ออกดอกเยอะแล้วค่ะ เดือนละ2ครั้งพอนะคะชวนชมเขาไม่ต้องการปุ๋ยบ่อยค่ะ แต่ว่าต้องให้ปุ๋ยเสริมเขาบ้างนะคะ อาหารเสริมนั่นเองนะคะ ก็จะออกดอกดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีฮอร์โมนไข่นะคะ แต่ว่ามีน้ำหมักขี้วัวค่ะ ใช้น้ำหมักขี้วัวได้นะคะ คุณผู้ชมตัวนั้นก็ชวนชมก็ชอบเหมือนกันนะคะทำให้เขาแตกยอดแล้วก็ออกดอกได้ดีเช่นกัน แต่ว่าอย่าใช้เยอะนะคะ ใช้ปริมาณพอดีค่ะ ก็น้ำ20 ลิตรนะคะ ต่อน้ำหมักขี้วัวประมาณ1แก้ว200 มล.ค่ะเนี่ยใช้ลดนะคะ เดือนละ2ครั้งเหมือนกันค่ะ ตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะแม่จิ๋มก็ใช้สูตรแบบสลับกันไปมาเหมือนกันค่ะ จะเป็นกระถางเล็กนะคะ ที่แม่จิ๋มได้ลงชวนชมไว้แล้วนะคะ คือเราตัด ยอดเก่าอะค่ะออกให้หมดเลยค่ะ ถ้าอยากจะให้เขา ออกดอกเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมต้องใช้วิธีนี้เลยก็คือก้านที่สูงๆนะคะ ไม่สวยแล้วเนี่ยแม่จิ๋มตัดออกหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ยังมีรอยอยู่เลย เขาก็จะงอกออกมาใหม่ค่ะ แตกแบบนี้เลยค่ะเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะคะ พอเขาแตกแบบนี้ค่ะ เราเอาออกแดดได้นะคะ ช่วงที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเอาออกแดดนะคะ ให้อยู่ในร่มก่อนค่ะเนี่ยพอเห็นเขางอก แตกยอดแบบนี้สามารถนำออกแดดได้เลยค่ะ เขาจะโตเร็ว แล้วก็ออกดอกเร็วด้วยนะคะ นี่เราสามารถให้ปุ๋ยได้เลยค่ะ ลดด้วยสิ่งนี้เลยนะคะเร่งดอกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมที่กำลังออกดอกสวยๆค่ะ นี่จะเป็นชวนชมดอกซ้อนนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ แล้วก็ดอกดกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลังออกทุกช่อดอกเลย ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นชวนชมก้านยาวนะคะ ซึ่งต้นเขาจะสูงมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะออกดอกข้างบนนี้แม่จิ๋มก็ตัดเหมือนกันให้เขาแตกยอดออกมาใหม่แล้วก็ให้ดอกนะคะเนี่ย คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะ วิธีนี้เป็นการดูแลชวนชมนะคะ ง่ายๆค่ะ ให้ออกดอกเยอะๆนะคะ สีสวยๆค่ะ แบบนี้เลย ออกดอกตลอดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ